สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาถักแผ่นรองแก้วกันนะคะ ถักเป็นรูปส้มค่ะ ใช้ไหมสีอะไรก็ได้นะคะ ที่มีอยู่ ดี ไอ วาย ตามจินตนาการได้เลยค่ะ วันนี้ใช้ไหมเบอร์ ยี่สิบ อ้วนนะคะ เข็ม หนึ่งจุดแปด ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลย เริ่มด้วยทำวงกลมเป็นเลขหกกลับหัว สอดเข็มเข้าไปเกี่ยวไหมออกมา ถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วถักควักธรรมดาหรือ X ลงไปในวงกลม แปด ครั้งนะคะ แล้วรูดปลายไหมให้เข้ามาชิดกัน จะถักเป็นก้นหอยต่อเลยนะคะ แถวต่อไปแถวที่สอง ถัก แปด วี นะคะ ถัก V ก็คือถัก X สองครั้งในหลักเดียวกัน ถักไปทั้งหมด ให้ได้ สิบหก หลักนะคะ ถักวนเป็นก้นหอย เอ่อ ต้องใช้ตัวมาร์กนะคะ ช่วยจำนิดนึง ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเศษไหมคั่นไว้ จะได้ไม่หลงไม่ลืมนะ ว่าเราทำครบหรือยัง เมื่อเราถักมาจนครบแล้วนะคะ แปด วี แถวต่อไปค่ะ แถวที่สาม ถัก V ก็คือ X สองครั้งในหลักเดียวกัน และช่องถัดไป ถัก X ค่ะ ถัก V X V X สลับกันไป แปด ชุดนะคะ ในแถวนี้จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแถวที่สี่ แถวนี้นะคะ ปกติจะต้องถัก สอง เอ็กซ์ หนึ่ง วี แต่ว่าเราจะแบ่ง x ออกมาก่อน ในหลักแรกถัก หนึ่ง เอ็กซ์ หลักถัดไป ถัก หนึ่ง วี แล้วหลักถัดไป ถัก x หนึ่งครั้ง หลักถัดไปถัก x อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ถัก V นะคะ ถักสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ สอง เอ็กซ์ วี สอง เอ็กซ์ วี ไปเรื่อยๆ เจ็ดชุดนะคะ จนถึงหลักสุดท้ายจะเหลือ x แค่หนึ่งครั้ง มารวมกับ x อันแรก หลักแรกที่เริ่มไว้ ก็จะครบพอดีนะคะ แถวต่อไปแถวที่ห้าค่ะ เริ่มด้วยถัก V ในหลักแรก ต่อด้วยถัก สาม เอ็กซ์ ค่ะ หลักละ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ ถักสลับกันไปค่ะ หนึ่ง วี แล้วก็ สาม เอ็กซ์ ให้ได้ แปด ชุดนะ ก็จะครบพอดีค่ะ แถวนี้ แถวต่อไปแถวที่หกค่ะ เริ่มด้วยหลักแรกด้วย x หนึ่งครั้ง หลักที่สอง หนึ่ง x นะคะ หลักที่สาม v เราจะแบ่ง x ออกมาก่อนนะ แล้วตามด้วย สี่ เอ็กซ์ วี สี่ เอ็กซ์ วี เจ็ดชุดนะคะ เหลือสองหลักสุดท้าย ถัก สอง เอ็กซ์ มารวมกับ สอง เอ็กซ์ แรกที่เริ่มไว้ ในแถวนี้ก็จะครบพอดีค่ะ ในแถวที่ x เนี่ยเป็นเลขคู่ เราจะทำการแบ่งถัก x แยกออกมาก่อนในการเริ่มต้นแถว แล้วพอจบ x ที่เหลือก็จะครบเข้าคู่กันพอดีนะคะ แต่ในแถวที่ x เป็นเลขคี่ เราจะเริ่มโดยการถัก v ก่อน อย่างเช่นแถวที่เจ็ดนี้นะคะ เราจะขึ้นต้นด้วย หนึ่ง v แล้วตามด้วย ห้า x ค่ะ ถักไปทั้งหมด แปด ชุด ในแถวนี้ก็จะครบ ห้าสิบหก หลักนะคะ อย่าลืมมาร์กจุดหลักแรกไว้ด้วยเพื่อกันหลงกันลืมนะคะต่อไปแถวที่แปดค่ะ เราแบ่ง x ออกมาถักก่อน แถวนี้ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ วี ต่อด้วย หก เอ็กซ์ วี อีก เจ็ด ชุด แล้ว สาม หลักสุดท้ายก็เป็น สาม เอ็กซ์ นะคะ ก็จะครบพอดีค่ะ ได้ หกสิบสี่ หลัก ต่อไปแถวที่เก้าค่ะ ถัก V ต่อด้วย เจ็ด เอ็กซ์ ทั้งหมด แปด ชุดนะคะ ในแถวนี้จะได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง หลักค่ะ อันนี้เป็นการถักตัวอย่างในแต่ละแถว ถ้าเกิดว่าเราต้องการเริ่มต้นแค่วงกลมในแถวที่ห้าหรือหก เราสามารถไปต่อยอดเป็นถักเป็นหัวตุ๊กตา หรือว่าอย่างอื่น ก้นของกระบอกสเปรย์แอลกอฮอล์ คือไปต่อยอดเป็นอย่างอื่นได้หมดนะคะ แต่ว่าอันนี้จะถักเป็นตัวอย่างทั้งหมด สิบ แถว เพื่อให้เห็นว่าถ้าแถวไหน x เป็นเลขคู่ เราก็แยก x ออกจากกันก่อน แถวไหน x เป็นเลขคี่ เราก็เริ่มด้วย v ก่อน แล้วตามด้วย x สามหลัก ห้าหลัก เจ็ดหลักไปนะคะ เป็นการถักตัวอย่างทั้งหมด สิบ แถว แถวต่อไปแถวที่สิบค่ะ แถวนี้ x แปดหลัก เราจะแบ่ง x ออกมาก่อนนะคะ เริ่มด้วย x ในสี่หลักแรกตามด้วย v แล้วต่อด้วย แปด เอ็กซ์ v ทั้งหมด เจ็ด ชุด เหลือ สี่ หลักสุดท้าย ถัก สี่ เอ็กซ์ ก็จะครบพอดีค่ะ ถ้าต้องการวงกลมที่ใหญ่กว่านี้อีก ในแถวถัดไป ก็เริ่มด้วย หนึ่ง วี ตามด้วย เก้า เอ็กซ์ สลับกันไปอะนะคะ ในแถวถัดไปก็ ต่อด้วย ห้า เอ็กซ์ วี แล้วก็ตามด้วย สิบ เอ็กซ์ วี อีก เจ็ด ชุด แล้วก็เหลือ ห้า หลักสุดท้าย เป็นการถัก ห้า เอ็กซ์ ก็จะเป็นการสลับถักกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าต้องการแผ่นใหญ่ขึ้นอีกก็สลับไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ งานที่ออกมาก็จะได้เป็นแผ่นวงกลมที่ไม่มีเหลี่ยมนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดไหมแล้วก็เก็บปลายไหมนะคะให้เรียบร้อย นำไหมอีกสีหนึ่งมานะคะ เกี่ยวไหมออกมา ถักโซ่หนึ่งล็อกไว้ค่ะแล้วถักโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด ค่ะ ถัก X นะคะ หรือควักธรรมดา กลับลงมาในช่องโซ่ที่สอง ถักกลับลงมาอีกนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดนะคะ ถักไล่กลับลงมาทีละช่องเลยค่ะ แล้ว สี่ ครั้งหนึ่งนะคะ จะได้เป็นก้านของผลไม้นะคะ ต่อไปมาถักใบค่ะ เริ่มด้วยถักโซ่ เก้า ครั้งนะคะ แล้วถัก C ลอดห่วงกลับมาที่โซ่ที่สองค่ะ ช่องถัดไปถัก X ช่องถัดไปถัก T ช่องถัดไปถัก F นะคะ แล้วก็ F อีกครั้งหนึ่ง ช่องถัดไปถัก F ค่ะ แล้วก็ T แล้วก็ X แล้วก็ C นะคะ ช่องสุดท้าย หมุนกลับมาถักอีกข้างหนึ่งของใบค่ะ เริ่มด้วยการถัก X นะคะ หนึ่งครั้ง ถัก T แล้วก็ถัก F ค่ะ F อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถัก F อีกครั้งค่ะ ถัก T แล้วก็ถัก X ค่ะ และช่องสุดท้าย ถัก C ค่ะ ก็จะได้ใบมาแล้วนะคะ แล้วก็เราก็มาวัดให้เข้ากับตัวผลไม้ของเรา แล้วก็ C ลงไปค่ะ ช่องถัดไปนะคะ เราถัก X ไปจนรอบชิ้นงานเลยค่ะจนถึงช่องสุดท้าย เราถัก X นะคะ แล้วตัดไหมก็ได้เลยค่ะ นำเข็มสอยมาร้อยกับไหมไว้นะคะ เราก็มาเย็บให้ไหมเขามาติดกับก้านนะคะ แล้วจะมีช่องว่างตรงนี้นะคะ เราใช้เข็มสอยค่ะ สอยให้เขาติดกับใบนะคะ สะกิดปลายไหมนิดหน่อยนะคะ เย็บให้เขาติดกันค่ะเสร็จแล้วเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ที่รองแก้วของเรา ถ้าถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ